Tristeza, por favor, vai embora. Minha alma que chora está vendo meu.
ในตอนนี้มีชื่อว่า Painting with Light นะครับ แปลเป็นไทยก็เขียนแสงขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับ โดยที่คุณจะต้องใช้เทคนิคในการปรับแต่ง layer ระดับพื้นฐานนะครับ หลายๆ skill รวมกันนะครับ ก็ไม่ยากหรอกทำจริงๆ ใช้เวลาสั้นนิดเดียวนะครับ ก็คือเป้าประสงค์ที่ผมต้องการทำคือให้ดอกไม้นี้สว่างขึ้นภายใต้ฉากเดิมนะครับ เท่านั้นเองนะฮะ คือเราทำกันเฉพาะจุดไง เพราะว่าถ้าเราไม่มี skill ด้านนี้มันก็เหมือนกับเราเร่งความสว่างโดยการเพิ่มไปทั้งฉากอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ผมจะสร้าง adjustment layer ขึ้นมาโดยการคลิก create new adjustment fill อะไรเนี่ย adjustment layer นะครับ create new fill or adjustment layer แล้วก็เลือกมา จากนั้นผมก็เลือก curve นะครับ พอผมเลือก curve มันก็จะปรากฏ layer ด้านบน layer background ขึ้นมานะครับ เป็น adjustment layer นะครับ พร้อมกับ curve ด้านซ้ายนะครับ วิธีการใช้งาน curve นะครับ ผมก็ไม่ต้องอะไรมาก ผมแค่คลิกลากขึ้นไปเลยนะฮะนะครับ ดอกไม้ก็จะสว่างขึ้นนะครับ แล้วผมเอาตรง คือมันจะแบ่งครึ่งอะนะครับ ครึ่งขวาเป็นส่วนของ mid tone ไปยังไฮไลท์นะครับ ครึ่งซ้ายนะครับจะเป็น mid tone มายังส่วนของ black ถ้าเกิดผมเอาส่วนนี้ลงนะครับ ภาพมันก็จะมีcontrast ที่หนักขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะเพราะภาพมันจะค่อนข้างหนักขึ้นละนะครับ ทีนี้ สมมุติว่าเสร็จละนะครับ ปรากฏว่า adjustment layer เนี่ยมันขึ้นมาเป็น mask สีขาวๆ ก็แสดงว่าส่งผล คือคุณก็เห็นผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นระหว่างที่คุณปรับแต่งใช่ไหมครับ แต่ผมจะปิดการปรับแต่งทั้งหมดอะนะครับ ให้มันซ่อนไว้ก่อนโดยการกด Command I ใน Mac หรือว่า Control I ใน Windows นะครับ Mask ก็จะกลายเป็นสีดำทำให้ภาพเหมือนยังไม่ได้มีการปรับแต่งอะไร พอเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็จะใช้ปุ่ม B นะครับ หรือ brush นะครับ โหมดระบายที่โหมด normal นะครับ brush mode นะครับ พอผมเลือก brush mode ผมก็ใช้ปุ่มปีกาตรงบอใบไม้ลอลิงทำการลดขนาด แล้วปรับค่า opacity นะครับ สักประมาณ 40 ละกันนะฮะ จากนั้นผมจะค่อยๆระบายสีขาวเข้าไป คุณรู้แล้วว่า mask เนี่ยก็คือสีดำจะไม่มีการมองเห็นนะครับ สีดำก็คือไม่เห็นเอฟเฟกนะครับ แต่ถ้าคุณทาสีขาวลงไปใน mask เมื่อไหร่เนี่ยเอฟเฟกก็จะเห็นขึ้นมาทันทีเลยนะครับ อย่างผมจะระบายสีขาวลงไปเนี่ย ผมจะค่อยๆระบาย คุณเห็นไหมครับว่าดอกไม้มีความสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างแนบเนียนเลยนะครับ เพราะว่าคุณใช้ curve เนี่ยนะครับ คุณไม่ได้ใช้อะไรอะ brightness หรือว่า contrast อะไรนะครับ เท่านี้เองครับ การใช้งานก็มีเพียงเท่านี้นะครับ คือเทคนิคนี้จะทำให้คุณได้บางจุดที่น่าสนใจ เช่น คุณต้องการให้เกิดแรงดึงดูดที่จุดใดจุดหนึ่งของภาพ คุณก็ใช้เทคนิคนี้นะฮะ เนี่ยพอผมระบายเสร็จแล้วนะครับ พอผมเอาภาพเดิมออกนะฮะ ยังไงล่ะเนี่ยภาพนี้นะครับเนี่ยคุณเห็นไหมนะฮะ คุณก็จะเห็นว่ารอบๆสีดำนะครับคือไม่ส่งผลเอฟเฟกต์นะฮะแล้วก็ตรงกลางเป็นค่อยๆจะเป็นสีขาวผมก็จิ้มจิ้มแตะๆเอาก็ได้ให้มันสว่างสว่าง ลองเทียบดูกับตอนที่ไม่ใช้เอฟเฟกต์นะครับผมจะเอารูปลูกตาออกนะฮะ เปลี่ยนเป็น move tool นะครับ เอาลูกตาออกนะครับปุ๊บ เนี่ยครับ เป็นไงนะฮะพอใส่เข้าไป เนี่ยนะครับ ก็เทคนิคนี้ก็จะได้ใช้ในหลาย ๆ กรณีนะเช่นภาพคุณต้องการให้จุดสนใจตรงไหนคือจริงๆมันเป็นอะไรที่เริ่มต้นไปสู่ Advanced นะถ้าคุณเข้าใจสีดำสีขาวใน Mask นะครับแล้วก็เข้าใจ adjustment layer ว่าทำงานยังไงกับ layer ด้านล่างอะไรเงี้ยคุณก็จะค่อนข้างเคลียร์แล้วก็จะต่อยอดได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวยังเจอกันอีกประมาณกี่ตอนนะก็เยอะเหมือนกันนะในส่วนของ layer นะครับสวัสดีครับ